อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิมสิพาท่านผู้ชมไปไสฮู้บ่ครับ พามาศาลปู่สังข์ ศาลปู่สังข์คือเก่าเด้อครับเด้อ งวดที่แล้วให้เข้าบ่ให้เข้าก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อท่านผู้ชม คือสิเข้าอยู่ดอกเนาะ มื้อนี้สิมาศาลปู่สังข์ พาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภ วันที่ 16 พฤศจิกา 2565 คือเก่าเด้อครับเด้อ ไปขอนำกัน เอาสัมภาระไปเบิ่งเนาะ ศาลปู่สังข์ครับ มา ไปเบิ่งนำกันบัดนี้ ไปขอนำกันนะครับเด้อ มาฮอดแล้วนี่ ศาลปู่สังข์นี่ นี่ก็ทะแม่งทะแม่ง เอาทองแหล่มักส่องดอก คันเห็นหม่องใดทะแม่งทะแม่งเนาะ นี่ต้นไม้ใหญ่อยู่ศาลปู่สังข์ครับท่านผู้ชม ต้นไม้ใหญ่อยู่หน้าศาลเพิ่นนี่ ครับเด้อ มักส่องตัวอย่างเด้อพ่อใหญ่นี่ครับ ต้นไม้ใหญ่หน้าศาลปู่สังข์นะครับเด้อ มา บัดที่นี่มาเบิ่งมาขอเพิ่นเด้อครับเด้อ มา นี่ทางขึ้น นี่นะครับ ปู่สังข์ ศาลปู่สังข์ ที่ให้โชคให้ลาภท่านผู้ชมมาแล้วนะครับเด้อ นี่แหละคือศาลปู่สังข์นะ บัดที่นี่มากราบมาไหว้มาขอนำกันก็พ่อทองแหล่เด้อครับเด้อ มาฮอดมาชมเพิ่นแล้ว นี่ศาลปู่สังข์ครับ ผู้เพิ่นให้โชคให้ลาภพ่อทองแหล่เข้ามาทุกงวดนะครับเด้อ นี่คือศาลปู่สังข์ นั่นอีกศาลหนึ่งนั่นเพิ่นได้สำรองไว้ครับ บ่ทันมีหยังศาลนั่น นี่นะครับ มื้อนี้ก็ผมพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภศาลปู่สังข์ วันที่ 16 พฤศจิกา 2565 ครับท่าน งวดที่แล้ววันที่ 1 พฤศจิกา เพิ่นก็ให้เข้าแล้วเนาะ แม่นเลขธูปคือเลขอะไรก็ไปเบิ่งเอานะครับแล้วท่านผู้ชม ครับ นี่ในสองในศาลเพิ่น ไปที่นี่ ไปกราบไปไหว้นำกันกับพ่อทองแหล่คนเดิม ไปท่านผู้ชม มา สวัสดีอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชม สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ มื้อนี้มาแล้วล่ะ มาหาปู่สอกปู่สังข์ มากราบมาไหว้พร้อมกันครับ ผมพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเด้อ เป็นหยังครับ นี่ผมโมโหนะครับเด้อไอ้พงเพลงอยู่นี่ เพิ่นอาจสิทักทายนะครับเด้อ อาจสิทักทายพอทองแหล่คนเดิม เนี่ยศาลปู่สังเพลงพอนะ เนาะโอ้ยปู่สังทักทายบ่ ท่านผู้ชมคงสิได้ยินแล้วบ่หัน แต่ที่นี่ปังแห้งก็เก่าเนาะครับเนาะ ขอเลขธูปกับเลขเซียมซี นะครับ เลขธูปกับเลขเซียมซี อาหารการกินหลายครับปู่สัง เพิ่นให้โชคให้ลาภเขา เด้อครับเด้อโอ้ อาหาร ปู่สังเลย เสียงเพลงโดดบังหันเนาะครับเนาะ เสียงเพลงโดดติ ทั้งแลเจ้า ย่านบ่เห็นทั้งแล โอ้ยก็ย่านตัวเนาะ มาไหว้มาขอพร้อมกัน ครับ พอทองแหล่คนเดิมครับท่าน แดงน้ำส้มน้ำหวานนมเนย มาที่นี่ ท่านผู้ชม มาที่นี่สิให้ปู่สังเพิ่นหยิบเลขธูปให้เด้อครับเด้อ ปู่สังเอ้ยโปรดประทานเลขธูป หยิบเลขธูปให้พวกผู้ขาเลขไทยแล้วก็ที่หนึ่ง คือเก่าเด้อครับเด้อปู่สังให้เข้าตลอดเด้อครับมื้อนี้ผู้ขามาขอโชคขอลาภ ก็ปู่สังไปฝากท่านผู้ชม FC พาเพิ่นมาขอหนีรอดมาเพิ่นเอาหยิบขอหยิบเอาอันเดียวครับท่าน เชิญเลยครับ หล่นแล้วครับ หล่นแล้ว หล่นแล้วครับท่าน ปู่สังเพิ่นหยิบเลขธูปนะครับเด้อ ปู่สังหยิบเลขธูปให้พ่อทองแหล่แล้วครับท่านผู้ชมเหรอ นี่ถ่ายรางวัลที่ 1 เด้อปู่ ขอให้เป็นเลขท้ายรางวัลที่ 1 โอ้ เฮงๆ ปังๆ ให้ท่านผู้ชม วันที่ 16 พฤศจิกา 2565 เลยครับ ปู่สัง ปู่สังก็ให้เข้ามาตลอดเนาะครับเนาะ ได้เลขธูปเข้ามาตลอดตั้งแต่พ่อทองแหล่มานี่ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 มันเป็นงวดที่ 3 บ่ครับ ปู่สัง งวดที่ 3 ปู่สังก็สิให้เข้าอีกเนาะ ครับเด้อท่านผู้ชม ปู่สัง มันจะเสียบไว้กล้วยเด้อครับเด้อ เลขธูป มา บัดที่นี่ มาจุดธูปไหว้เพิ่นก็น่าท่านผู้ชม มาขอผมพร้อม พ่อทองแหล่คนเดิม ครับเด้อ ปู่สังผู้ยิ่งใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ มาท่านผู้ชม มาขอโชคขอลาภมาไหว้พร้อมผมมาบอกเพิ่นเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อ ศาลปู่สัง มื้อนี้พ่อทองแหล่คนเดิมและเอฟซีทุกท่าน พากันมาขอโชคขอลาภกับปู่เด้อครับเด้อ เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกา 2565 ครับเด้อ เลขท้ายรางวัลที่ 1 มื้อนี้ผู้ข้าสิมาขอเลขธูปกับเลขเซียมซีคือเก่านะครับเนาะ ปู่สังกะให้มาเข้ามาตลอดสองงวด งวดนี้เป็นงวดที่ 3 ของพ่อทองแหล่คนเดิมมาคารวะ มาขอปู่สัง พาท่านผู้ชมมาหนีร้อนมาพึ่งเย็น ชื่อเสียงปู่สัง 10 บ้านซา ห้าบ้านลือเด้อครับเด้อ ให้โชคให้ลาภแม่น นี่ละวันที่ 16 พฤศจิกาโปรดประทานเลขท้ายรางวัลที่ 1ให้พวกผู้ขาและ FC ทุกท่านผู้เดือดร้อนเด้อครับเด้อขอให้ ประทานให้3ตัว2ตัวเด้อครับเด้อ ปู่สังหวังว่าปู่สังคงสิ เรียกตนหรือหยังพวกผู้ขาหนีรอดมาเพิ่งเย็นมาแต่ไกลลำบากนะครับเนาะหวังว่าสิจัดให้พวกผู้ขาเด้อครับเด้อสาธุ เลขท้ายรางวัลที่ 1ปู่สัง มาบัดที่นี่ก็เอาเทียมทีเสียมสีเสียมสีเลขทูปปู่สังหยิบให้ผมก็จุดแล้วครับบัดที่นี่มาขอเลขเสียมซี่เพิ่น เบิ่งกันนะพอทองแหล่คนเดิมเจ้า ขอเพิ่น3ตัวตรงๆเลยนะครับเด้อครับ ขอเชิญปู่สัง เรียนเชิญปู่สัง หอมเหล้าขาว กินเหล้าขาวมาแสดงว่าปู่สังนี่ เพิ่นกินเหล้าขาวตัวนี้แสดงว่าเพิ่นมานี่แหละครับอ่ะปู่สังครับ ขอเล็กไม่เซียมซี่ให้ ผู้ขาเทละไม้หยิบมา3ไม้ครับ อ่ะครับเชิญครับไม้แรก แน่งแน่งหล่นแล้วครับ ปู่สังหยิบให้0ครับ ไม้แรก หยิบให้ไม้เลข0นะครับเนาะอ่ะ บาทที่นี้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 พอทองแหล่สิขอเพิ่นไม้ที่สองต่อจากศูนย์มาเลยเด้อครับเด้อเอาครับ ปู่สังเชิญครับไม้ที่สอง หล่นมาแล้วครับท่าน ไม้ที่สองปู่สัง หยิบไปแล้วครับไม้เลขเกตครับ ปาด เมื่อว่านบ่ฮือมือใดฮือจังใดมีงวดที่แล้วบ่ครับ0 เกต ไม้แรก0ไม้ที่สองเกตนะครับเด้ออ่ะ เป็นหยังแล้วก็เกิดขึ้นได้เด้อครับท่านผู้ชม ก็เห็นมาแล้วเนาะ ได้บ่ได้ก็เห็นมาแล้วเด้อล่ะ อ่ะ ขออีกไม้หนึ่งครับปู่สัง0เกตเราต่อจาก0เกตเลยครับเด้อ พอทองแหล่ปึก ผู้ขาปึกจับปึกตรงรถครับ ไม้ที่สามครับเชิญท่าน หล่นแล้วครับท่าน ไม้ที่ 3 ปู่สังหยิบให้ บนหันแม่นหยังเหรอ อันนี้ไม้ที่ 36 นะครับเด้อ ไม้ที่ 36 ไม้แรกเพิ่นหยิบอีหยังให้บุ อ่ะ คือไม้ที่ 36 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่าน อ่ะ แมงแมงแมง บัดที่นี้กะขอรอแค่เล ขอรอแค่เล อีเลขธูปบนหันได้ไม้หยังก่อนน้อง โอ้ ไม้เลข 0 เลขเซียมซีนี่ 076 ครับ 076 อันนี้เกิดขึ้นได้นะครับเด้อ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขเซียมซีปู่สังหยิบให้แล้ว 076 นะครับเนาะ บัดที่นี้ บัดที่นี้กะขอรอแค่แลต่อไปทองแลเจ้าเนาะ ขอรอแค่แลจักวางจักข้าว เดี๋ยวก็มาเบิ่งเลขธูปมา เดี๋ยวก็สิหาว่าพ่อทองแลบ่แน่เนาะครับเนาะ ซองจักตัว คือคนเคยซอง ครับ เบิ่งจานก่อน <coughs> มีอะไรหรือเปล่า ท่อล้อแค่เล่ ศาลปู่สัง ผมสิถ่ายนำพื้นศาลอยู่ตะหน้าศาลให้เพิ่น ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเด้อ ใช้รอบเดียวเด้อครับ ท่านผู้ชมเห็นหยังบ่ นี่ศาลปู่สังเด้อครับเด้อ ศาลปู่สังที่ยิ่งใหญ่ ที่ให้พ่อทองแล ให้โชคให้ลาภมาแล้วครับท่านผู้ชม ให้โชคให้ลาภมาแล้วครับ ศาลปู่สัง บ่เคยพลาด พ่อทองแลมาเที่ยวใดนี่ ให้จังๆ บ่เคยพลาดครับ พ่อทองแลได้มา ศาลปู่สังเด้อครับเด้อ ท่านผู้ชมเห็นหยังวะ ท่านผู้ชมเห็นหยังก็เป็นแนวทางเลยครับ ศาลปู่สัง สิผมสิส่องให้เบิ่ง ตัวนี้นะครับเด้อ นี่ศาลปู่สัง นี่ไก่แก้วเพิ่นตัวนี้ นี่ไก่แก้ว นี่นะครับ สำหรับตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นี่พ่อทองแลส่องให้เบิ่งอันบริวารเพิ่นเด้อครับเด้อ นี่บอกบริวารเพิ่น ต้องให้เบิ่งมันมีบ่ ให้ท่านผู้ชมเห็นแวบๆแวบๆเนี่ยบ่นี่ บ่มีก็แล้วไปว่าเป็นหยังครับเพิ่นให้อยู่แล้วล่ะ ปู่สังนี่ มาจากไหนเพิ่นก็ให้อยู่แล้วล่ะครับให้พอต้องแล ให้เข้าอยู่แล้วล่ะท่านผู้ชมบ่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงวันที่16พฤศจิกายน 2565ไอ้มาต้องแลคือเก่าล่ะครับปู่สังเพิ่น ถือชะตากับผมพอทองแลคนเดิมต่อครับปู่สังนี่มาเที่ยวแรกเพิ่นก็ให้เลยนี่ บ่ธรรมดาครับ นี่พื้นดอกนี่มาว่าที่นี่ พื้นนะ ตามพื้นตามหยังอยู่ต่อหน้าศาล ปู่สัง เศร้าก็แสดงว่ามีคนโอ้ได้กินเหล้าขาวเด้อครับเด้อ เหล้าขาวปู่ มีคนมาไหว้มาหยังอยู่เศร้าเพิ่นก็แสดงว่าเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภครับ พอต้องเรียกคนเดิมนี่แหละครับท่านผู้ชม เพิ่นก็สิมาเบิ่ง เลขธูปเก่านี่รู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อน ยังเลขธูปเบิ่งครับผมสิส่องเบิ่งเด้อครับเด้อ มันเป็นตัวหยังเลขธูป ที่ว่าอันมันจังใดมันย่ามใดเถอะดิ เอาเบิ่งเอาครับเลขธูปมันมีหยังอยู่หั่น มันอันเก่ามันคืออันก็ไม่คือจังไดผมก็บ่ฮู้ล่ะ แต่ว่าก็ฮู้แต่ว่าเข้าล่ะ370บ่นั่นเข้า3ตัวบ่ คือจังไดบุอ่ะ เอาชมเบิ่งกันนะครับเด้อ ผมยังบ่ฮู้เลย ปู่สังนี่แต่ว่ามีท่านผู้ชมเพิ่นเวียนมาว่า ปู่สังเข้าอยู่ครับให้3ตัวได้บ่นะครับครับ คือท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เห็นหยังก็เป็นของท่าน มือไม่ไฟ เอาก็ปวดก็เก็บตัวเนาะ เอาเบิ่งเอาครับ เบิ่งเอาพ่อเป็น พิธีพ่อเป็น บ่ได้นี่บ่ได้มาเสียเที่ยวเสียเที่ยวก็ต้องแลคนเดิมมันนี่ทั้งคืนดอกนี่ ทั้งคือมันนี่ นี่ทั้งคือปู่สังดอกนี่ ครับ พอเดี๋ยวเบิ่งเรื่องทูบบัดนี้ กลับเลย กลับเลยจังไหนกลับบ้านไปนอนตลอดโอ้โหไปนอนจังได เอาไปพักผ่อนไปหา คิดเบิ่งว่าสิไปศาลใดดีบวกลบคูณหารถึงตัวหอยทองแลเจ้า นอนเบิดคืนบ่อิ่มติอิ่มอยู่ครับเว้าผิด จอดซะสินอนเนาะ นอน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 อ่ะท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เป็นโชคเป็นลาภของท่าน เป็นโชคเป็นลาภของท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นหยัง ครับเด้อ นี่เด้อครับ นี่เพิ่นผู้เพิ่นเอามาถวาย อันนี้เป็นเลขกล้วยของเพิ่นดอกนี่ ท่านผู้ชมเห็นหยังบ่อันใดเห็นอยู่ได้นี่ก็คืออันใดก็เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเด้อท่านผู้ชม เกิดขึ้นได้เบิด เป็นถ้วยเป็นอันใดอยู่ในนี่นี่เกิดขึ้นได้เบิดคันท่านผู้ชมเห็น คันผมส่องให้เบิ่งนี่เป็นแนวทางเบิดนะครับเด้อมา ทีนี้มาเบิ่งเลขธูปให้ทองแลบัดนี้ แหน่ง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 อันนี้แก้วบัดนี้ เบิ่งถ้วยแก้วน้ำก็ได้ มีหยังบ่อยู่ในแก้วน้ำเบิ่งเบิดเด้อทองแล พอ มาที่นี่ครับมาเบิ่งเลขธูปครับท่านผู้ชม มาเบิ่งเลขธูปเด้อเพิ่นสิให้หยัง เอาเลขธูปปู่สังให้มาแล้วครับ เลขธูปปู่สังให้มาแล้วครับท่านผู้ชม เบิ่งเอาเลขธูปปู่สังงวดประจำวันที่ ประจำวันที่16พฤศจิกายน2565เป็นตัวไหนครับ358ครับ เลขธูปปู่สังให้ แล้วครับงวดนี้16พฤศจิกายน2565 358ครับผมเห็น นะครับเด้อท่านผู้ชมที่เห็นเป็นจังไดกะ ว่ากันไปนะครับเด้อแต่ว่าพอท้องเรือเห็น358พอท้องเรือเห็น358ครับ คือบ่ค่อยชัดเนาะท่านผู้ชม นี่ครับ358 358นะครับเด้อเลขธูปปู่สังให้แล้วครับ อ่ะมาที่นี่ กลับบ้านให้พ่อ358เลขธูปปู่สังให้แล้วครับท่านผู้ชม ไปมาที่นี่ วันที่16พฤศจิกายนนี่ละเพิ่นให้เฮาแล้ว เลขธูปปู่สัง358ครับพ่อ เอามาล่าบ้านนี่ ท่านผู้ชม มาคุยกับมา ได้เบิ้งได้แง่งได้สัมผัสกันไปเลยนะครับเด้อเลขเซียมซีปู่สังให้ 076ครับเลขเซียมซีปู่สังให้076เลขธูปปู่สังให้358ครับวันที่16พฤศจิกายน2565ครับท่าน ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับเด้องวดที่แล้ววันไก่เข่างวดก็อันนี้งวดที่3ของพอทองแลพาท่านผู้ชมมาขอปู่สังนะครับเด้อให้เข้ามาทั้งสองงวดนะครับเด้อปู่สังงวดนี้เป็นงวดที่3ของปู่สังที่สิให้ท่านผู้ชมและพอทองแลคนเดิมเข้าเป็นงวดที่3วันที่16พฤศจิกายน2565นะครับท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังตัวเลขเท่านั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พอเจทองแหล่เด้อหมู่เจ้าติดตามข่อยเบิ้งข่อยและหมู่เจ้าสิเป็นเศรษฐีสิร่ำรวยเนาะนะครับเนาะเอาซ้ำนี้ละท่านผู้ชม วันที่ 16 พฤศจิกาขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ร่ำรวยเงินเต็มกระเป๋า10กระเป๋าก็ให้เต็มทุกกระเป๋า นะครับเนาะอย่าเก็บอย่าจนร่ำรวยทุกคน เนาะกินข้าวแซ่บนอนหลับสวัสดีครับทองแหล่คนเดิมจาก ศาลปู่สัง แนงแนงเนาะ พอแล้ว โชคดีทุกท่าน